สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับนายเหมรชวนหิวนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดนะครับ ก็หลังจากที่เราหายไปประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็ มีโอกาส กลับไปบ้านนะครับ ก็ไปทำสวนมาก็บาดเจ็บปวดหลัง ก็ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ วันนี้เรามาจัดเมนูนะครับ ข้าวผัดแหนมนะครับ ผมมาดูวัตถุดิบครับข้าวผัดแหนมก็มีแหนมนะครับ ซื้อเซเว่นมาครับ2ชิ้น กระเทียมตำ ก็มีไข่2ฟองนะครับคะน้า ก็มีหอมหัวใหญ่มาดูอันนี้เป็นข้าวที่เหลือจากเมื่อวานนะครับแช่เย็นไว้ ครับเครื่องปรุงก็มีซอสฝาเขียวน้ำปลาผงปรุงรสเกลือผงชูรส โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับผม ใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ เดี๋ยวผัดให้หอมก่อน แล้ว เราก็จะใส่ แหนม เบาก่อนครับผัดให้หอมก่อน ต่อไปก็ใส่ แหนมครับ ผัดแหนมก่อน ใส่ไข่ลงไปเลย โอเค เอาข้าวลงไปผัดเลยครับ เอาข้าวผัด เหลือเมื่อวาน ก็ผัดให้เข้ากันไข่กับข้าวนะครับ แหนมด้วย โอเคเราใส่เกลือไปก่อนครับ เกลือไปก่อนเพิ่มความเค็มจากเกลือก่อนนะครับ ส่วนน้ำปลาก็ ตบท้ายเพิ่มความหอม เดี๋ยวเราเริ่มปรุงกันเลยครับ นี่ครับผงปรุงรส มีน้ำตาลด้วย น้ำตาล ก็จะปรุง ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวด้วยครับ เพิ่มความหอม น้ำปลานิดนึง ชิมดูก่อนครับ มาชิมดู โอเคได้อยู่ครับ โอ้ย ใส่ผักไปเลย เต็มเลยใส่ผัก โอเคครับเสร็จแล้วครับข้าวผัดแหนมของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผ่านมาผ่านไปก็ อย่าลืมนะครับช่องเรามีแต่กับข้าวแซ่บๆนะครับ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ